สวัสดีครับ วันนี้จะพามาฐานเรียนรู้การเลี้ยงแหนแดง จากศูนย์ศพกอำเภอดอยหลวงจังหวัดเชียงราย ซึ่งเป็นหนึ่งฐานเรียนรู้ในการส่งเสริมการผลิตแหนแดง โดยแหนแดงถือว่าเป็นพืชน้ำมหัศจรรย์ สามารถเป็นได้ทั้งเป็นปุ๋ยพืชสด ปุ๋ยชีวภาพ และอาหารสัตว์ โดยหนึ่งฐานเรียนรู้นี้ได้รับการส่งเสริมจากกรมส่งเสริมการเกษตร มาพัฒนาเป็นฐานเรียนรู้ มาลดต้นทุนในการผลิตในนาข้าว โดยแหนแดงจะมีสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินอาศัยอยู่ และสามารถตรึงไนโตรเจนจากอากาศได้ ทำให้แหนแดงเจริญเติบโตได้เร็ว และมีไนโตรเจนเป็นองค์ประกอบสูง และในวันนี้ประธานศูนย์เรียนรู้จะนำนวัตกรรมอะไร มาเพิ่มมูลค่าการใช้แหนแดง ไปดูกันนะครับ
สวัสดีครับ ผมนายอานนท์สืบพายประธานศูนย์การเรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ของอำเภอดอยหลวงจังหวัดเชียงราย และประธานศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลปงน้อย วันนี้เราจะมาทำลูกบอลอาหารปลา จากแหนแดงนะครับ เราก็จะมีส่วนผสมต่างๆ อุปกรณ์วัสดุที่ใช้ก็มี 1 แหนแดง 2 ลำละเอียด 3 อาหารปลา 4 กากน้ำตาล 5 น้ำหมักชีวภาพ อุปกรณ์เราก็จะมีกระบะ มีวัสดุตวง มีชั้นวางสำหรับลูกบอล วิธีการก็คือ 1 เราจะตวง แหนแดงจำนวน 6 ส่วน แล้วก็ตวงลำละเอียดจำนวน 4 ส่วน แล้วก็อาหารปลาจำนวน 1 ส่วน แล้วก็ อาหารปลาถ้าเป็นอาหารปลาเม็ดใหญ่ครับ เราก็จะ นำอาหารปลาไปแช่น้ำ นะครับ 1 ขันนะครับ 1 ส่วนจำนวน ประมาณ 10 นาที เพื่อทำให้มันส่วนผสมมันเข้ากัน แต่ถ้าเป็นอาหารปลาเล็กนะครับปลาดุกเล็กหรือว่า ปลาดุกเล็กๆก็เราก็สามารถเอามาผสมได้เลย หลังจากได้ อุปกรณ์ตวงอุปกรณ์ทั้ง 3 ส่วนเสร็จแล้ว เราก็เอามาคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ราดด้วยน้ำหมัก จุลินทรีย์หรือน้ำหมักชีวภาพนะครับ หรือถ้าไม่มีก็เอาน้ำหมัก EM เอามา เทลงนะครับส่วนผสมแล้วคลุกเคล้าให้เข้ากัน ให้ได้ความชื้นพอหมาดๆหรือว่าประมาณ 60% ครับหลังจากนั้นเราก็จะใช้กากน้ำตาลเอามาเทอีกนะครับ เพื่อปั้น ผสมก้อนให้มันปั้นก้อนได้นะครับ ปริมาณก็คือให้ เล็กน้อยสามารถทำให้มันปั้นก้อนได้นะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ลองมาปั้นก้อนดูนะครับ ถ้าปั้นแล้วเป็นก้อนกลมดี แล้วไม่แตกก็ ปั้นต่อไปได้เลย หลังจากปั้นก้อนเสร็จแล้วเราก็เอาไปวางที่ชั้นวางนะครับ ถ้ามีตาชั้นวางเราก็เอาไว้ชั้นวางที่ระบายอากาศได้ แล้วเอาไปไว้ในที่ร่ม จำนวน เวลา3วันนะครับ3วันลูกบอลตัวนี้ก็จะลอยน้ำได้แต่ถ้าใครอยากจะใช้เร่งด่วนก็สามารถเอาไปไต่ตะกร้อ แล้วก็จุ่มลงไปในน้ำเพื่อให้ปลา กินได้เลยอาหารปลาทำครั้งหนึ่งสามารถเก็บได้ประมาณ1เดือนข้อดีของการทำอาหารก้อนตัวนี้ก็คือก็สามารถเพิ่มมูลค่าของแหนแดงนะครับ2ก็คือ ลดต้นทุนการ ให้อาหารปลาได้ถึง 50% แล้วก็อันที่3ก็คือปลามีสุขภาพดีแล้วก็มีรสชาติที่อร่อย
หลังจากนั้นประธานศูนย์เรียนรู้สปก.ได้นำนวัตกรรม ลูกบอลอาหารปลาคุณภาพจากแหนแดง ไปโชว์ในงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตร เพื่อรวมต้นฤดูการผลิตใหม่ หรือเราเรียกว่างาน Field Day ให้กับเกษตรกรที่มาร่วมงานและเกษตรกรทั่วไป
ก็คือเอามาปั้นก้อนอันนี้ผมพิสูจน์ขึ้นมาเองก็คือเอาแหนแดง